สวัสดีค่ะใบฝน ใบฝนกินข้าวเอง โอ้คำใหญ่เลย อ้ำลูกอ้ำ <laughs> คำใหญ่เลยเว้ย คำน้อยๆก็ได้ <laughs> เห็นว่าก็ได้ลูกพอคักเนาะ เคี้ยวด้วย
แล้วอยู่ไหนอะ
คำใหญ่ๆค่ะว่ากินคำใหญ่ๆ
บนอยู่ไหนอะ
<laughs> อ้ำ
อะไร
เอออ้ำโอ้ยเฮียซะหน่อยนี่ <laughs> มันจีเฮียแล้วนี่เอาอ้ำ โอ้ เก่งจังเลย โอ้ย สุดยอด กินเลย
แล้วก็
เม็ดข้าวเม็ดข้าว
แล้วก็
วันนี้ไปฝนกินข้าวเองนะคะ ไปฝนกินข้าวเองค่ะใครเก่งยกมือขึ้น ใครเก่งยกมือขึ้นเย้ ตักได้ไหม แม่ช่วยตักเนาะ
นี่นะ
ตักเองตักเอง โอ้ สุดยอดเลย คนอะไรเก่งแท้
ไอ้แบบบอกแล้ว
ใช่ มัดผมสองจุก เอาอีกเอาอีก คำน้อยๆ เสียงอะไรวิบวับวิบวับ เหมือนคนเดินผ่านเลย โอ้ย หกบ้างอะไรบ้าง
ก็เพชร อยู่ไหนอะ
อะไรคะ
ก็เพชรอยู่ไหนอะ
อะไรนะคะ
ก็เพชรอยู่ไหนอะ
อย่าง
กรอบพริก
อะไรนะพูดมาอีกทีดิ บอกไม่เบิ้งแม่บอกฟังบ่หูเรื่อง
แม่อยู่ไหนอะ
อะไรอยู่ไหน
แม่อะ
แม่ก็นั่งอยู่นี่ไง
แม่อะ
เอ้า โอ้เปลี่ยนท่านั่งเนาะบาทนี่เนาะ นั่งสวยๆนั่งยังไงนั่นแหละ นั่นแหละโอ้ยเก่ง แต่ว่า
หัวศีรษะ
โอ๊ยหัวบ่ได้ ง่ายเหงือก นางงาม
งาม
นางงาม แซ่บบ่
ก็
คนสิง่าย
ให้นางงามงามเนอะ โอ้พาไปประกวดนางนพมาศจะเป็นยังไงเหรอ ไปบ่
นั่งดีๆนั่งดีๆ
ได้
นั่งดีๆ เออ
ขาเหนียวอะไร กินให้หมดนะ
หนัง
กินให้หมด ใส่ช้อนให้ อ้าว โอ้ โอ้เก่งจังเลย หมดยัง
น้ำมัน
เก่งมาก หมดยัง ทะลึ่งตึงตัง หมดยัง เย้อ่ะคำสุดท้าย คำสุดท้าย อ่ะคำสุดท้าย สุดท้ายสักที
อื
โอ้เก่งนะเนี่ย โอ้กินข้าวหมดถ้วยเลยตบมือตัวเองหน่อย เอาช้อนวางสิ วางช้อนแล้วก็ตบมือให้ตัวเอง เย่ อ่ะฝากก่อน ฝากกดไลค์
ปากกไก่
กดแชร์
กระแจ
กด Subscribe
กระจับไก่
ให้หนู
อันหนู
ด้วยนะคะ
ได้ค่ะ
บ๊ายบาย วางช้อนก่อน วางช้อนก่อน บ๊ายบาย
บาย
ทำไงมืออะบ๊ายบาย สวัสดีค่ะด้วย